แต่ไฟแรก TIER ไม่มีทรงเจอ OVER
แพ้หมดเลยพี่แพ้ทุกไฟ
ทำไมมันโดนกลืนเร็วจังวะ
ย่อยย่อยก็แพ้พี่
OVER กูเพิ่งเคยเห็นเล่น story แรกนะ
ก็จริงพี่แต่ว่าคนที่รวมกันไปก็เป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่ในประเทศอยู่แล้วพี่
เหรอแว่นเดียวกันเลย
ไม่นะใส่อยู่แล้ว
สวัสดีครับหนูรู้มือลอยปะหนู
โห
เอาผม
ไปหาดูเขาเล่นกันดีกว่า
หา
มีเบอร์ไอ้มืดปะ
เบอร์พี่มืดเหรอพี่ดูให้
ไหนมึงแกล้ง
ผมมีเบอร์คนอื่นอ่ะเอา
ไหนมึงแกล้งพูดดิมีเบอร์ไอ้มืดปะใครมีเบอร์ไอ้มืดปะ
ได้พี่ผม
ไม่มีใครมีเลยเหรอ
ผมมีพี่ผมหาให้แป๊บนึงพี่
เอาไอ้สีเล่นขำ
เราจะไปทำอะไรอะพี่ฮัลโหลโฮปโฮปพี่ขอเบอร์พี่มืดหน่อยดิพี่ขอเบอร์พี่มืดหน่อยโฮปฮัลโหลโฮปพี่ขอเบอร์พี่มืดฮัลโหลโฮปพี่ขอเบอร์พี่มืดหน่อยพี่ขอเบอร์พี่มืดหน่อยขอเบอร์พี่มืดหน่อยอุ้มอยู่ปะเนี่ย
ๆทำไมกูโทรไปเขาไม่รับวะ
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับขอเบอร์พี่มืดหน่อยได้ไหม OVER
แป๊บนะแป๊บนะครับแป๊บนะ
ได้ครับ OVER
9254ครับ9254
92ขอบคุณครับ9254เป็นไงครับเขาตอมอกันยัง
ว่าไงครับ
อะไรนะครับ
ยังเล่นกันอยู่อีกเหรอพี่
เล่นอยู่ครับ
พูดใหม่หน่อย
อ๋อยังเล่นกันอยู่เหรอครับ
อะไรนะครับ
ยังเล่นกันอยู่เหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยนัวครับนัว
อืม
โลกใคร
อะไรนะพี่
ใช่แกงเราเหรอ
อันนี้ส่วนใหญ่ตีกันที่ไหนอุ้มอยู่เหรอ
ตอนนี้น่าจะหายแล้วครับ ไม่รู้หลับหรือเปล่า ไม่รู้ฝั่งนู้นหลับหรือเปล่างงจัด
อ๋อหาไม่เจอแล้วเหรอ
หาไม่ค่อยเจอครับ เจอน้อย
อ๋อ
เลยอ่ะ
แต่พรุ่งนี้เขาผมว่าเขาน่าจะมาเต็มนะผมบอกก่อนนะ
อะไรนะวันนี้เขามาไม่เต็มเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่น่ามาเต็มครับคุณมืด
อ๋อนี่ฝั่งไหนกันฝั่งไหนกันแน่ครับเนี่ย
อ๋อแล้วฝั่งพี่อยู่แล้ว
อ๋อ3-4เขาไปเอามาจากไหนนี่งงจัด
เขามาเช่าช่วงนี้แย่ครับเอาเงินไปจ่ายอะไรลักครับโดนบอลไป
โอ้โห
ไม่มีติดตัวมีอยู่ 3,000
แล้ว ได้แทงฝั่งไหนไปครับเนี่ย
ไม่ได้รับเลยครับพี่มันสูสีอ่ะ
อ๋อไม่ได้รับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
โอ้โห
ฮะ
เอาเปล่าเปล่าครับเปล่า
อยากเละก็แทงฝั่งอาเทียลองแทงรับเทียครับเพราะว่ามันมีแต่ OVER เต็ม OVER เต็มอ่ะก็ลองดู มีแต่คนแทง OVER
แทงฝั่งไหน แล้วแทงฝั่งไหนไปนะครับ
รับเขามาครับเขาแทง OVER ตอนแรกผมหาแทง OVER
อ๋อเขารับ มา
ผมหาแทง OVER เขาไม่มีใครไอ้นี่ไงครับไม่มีใครรับ
อ๋อโอเคครับเอออ่ะรับเนาะถ้าใจแทงก็จะแทง
ครับครับพี่ชายเลิฟ
OVER แหละใช่ไหม
ครับครับพี่ชายเลิฟถูก
เฮ้ยเพื่อนอยู่
โอเคครับพี่ไว้เจอกันนะพี่
ไหนโอเคโอเคครับ
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
โฮมโปรครับโฮมโปร
โอเค ใครครับปากตอแหล
พี่แต่ไฟแรก TIER ไม่มีทรงเลยนะพี่
ขาย RS
เจอ OVER
ขาย R S X R S R
แพ้สองลีเลย
R S X ให้หน่อยใช่เหรอแพ้สองไฟล์เลยเหรอ
แพ้หมดเลยพี่แพ้ทุกไฟต์
เข้าไปมันโดนกลืนเร็วจังวะ
ย่อยย่อยก็แพ้พี่ มัน ผมว่ามันเป็นคนที่มีประสบการณ์เล่นอยู่แล้วอะพี่พี่เขาอุ้มข้างหน้า
OVER กูเพิ่งเคยเห็นเล่น story แรกนะ
ตอนที่แรกอ่า ก็จริงพี่แต่ว่าคนที่รวมกันไปก็เป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่ในประเทศอยู่แล้วพี่
ก็ไดมอนด์เฮดเก่าอะพี่
แล้วก็เป็นคน
ไดมอนด์เฮดเก่าไม่กี่คนจะกี่คน
ข้างนอกมาด้วย ในมอนเฮดเก่าก็มีหลายคนอยู่พี่แต่ว่า
เออ หลายคนถึง10 ไหมก็ไม่ถึงไม่ถึงห้าด้วย
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงพี่
เออ
มันมีคนข้างนอกอีกผมว่าเขาแก๊งเขาได้อยู่นะพี่เก่งอยู่ประสบการณ์มี แผนเขาก็ดีด้วยพี่ผมไปดูไฟล์แรกมาวาง EMP แบบ กักยากอะเอาออกไม่ได้อะพี่
ใช่เหรอเอาออกไม่ได้เลยเหรอ
ใช่พี่
แสดงว่า EMP ต้องเยอะไม่
ยากอะ เยอะพี่
มันคือปักทั้งสองฝั่งถูกไหมเขาก็ปักเทียก็ปักอันนั้นก็ปัก
ใช่ ใช่พี่ คือปักแบบไม่งกกันเลยอะเยอะเยอะมาก
ปักใส่กัน
แล้วปักคือปักทับกันด้วย
ใช่ แต่เทียของมันเยอะมันแพ้มันมามึงแพ้มามันเอาต่อแพ้มามันเอาต่อจนกว่าของมึงจะหมดอะ แต่เทียมันน่ากลัวเรื่องทรัพยากรด้วย เล่นถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อะ
<laughs> อันนั้นอัน
มันไม่ได้บื้อขนาดนั้นอะ
ใช่อันนั้น สู้ได้เงินพี่อันนั้นอะเขาแก้เขา แก้ได้หลายรอบใช่
ทรัพยากรของอะ ควยเป็นกูถ้าแบบอยู่ดับหนึ่งก็จริงไอ้เหี้ยของแบบพอมีเล่นแค่สองสาม50ใบสักสามครั้งอะก็หมดแล้วไอ้เหี้ยเนาะ หมดเยอะจริงเว้ย
หมดเยอะพี่ค่าบินก็เท่าไหร่แล้วมัน เนี่ยหลายอย่าง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย